สวัสดีคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Somma Taro เปิดไพ่ทายดวง ดวงนี้เป็นดวงโดยรวม คนที่เกิดวันเสาร์สามารถติดตามรับชมคลิปนี้ได้ ฟังเป็นคำแนะนำ ฟังประกอบการตัดสินใจ สิ่งใดที่ดี สิ่งใดที่ต้องเฝ้าระวังในสัปดาห์นี้ เดี๋ยวเรามาฟังกัน คนวันเสาร์เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์ ขอคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ดวงนี้เป็นดวงฟรี ดูดวงได้ฟรี เช็คดวงได้ฟรี ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าเราจะได้ดูดวงด้วยกันเป็นการส่วนตัวก็ได้ แต่ตอนนี้ก็เปิดไพ่รวมๆ เราก็ฟังประกอบการตัดสินใจ เชื่อก็คือเชื่อ ถ้าไม่เชื่อก็คือกดผ่านไปแค่นั้นจบนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันเนาะ ดวงรายสัปดาห์สำหรับสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนี้ มันมีเรื่องอะไรที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัด The Hangman เนี่ยมากับสองดาบ มันเป็นความรู้สึกอึดอัด แล้วมันมีในเรื่องของความเครียด ความคิด ความกังวล คนวันเสาร์เนี่ยอยู่ในสภาวะที่ว่าย้ำคิดย้ำทำ หรือมันเหมือนเราอดทนรอคอยโอกาสอะไรบางอย่าง หรืออยู่ในสภาวะจำยอม กระดุกกระดิกไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ หรือบางครั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันทำอะไรไปไม่ได้มากกว่านี้ นอกจากการรอ หรือบางเรื่องเนี่ยมันมีความลำบากใจเกิดขึ้น ไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวเองนะ ความอึดอัดเนี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องแบกรับ ทำให้เรารู้สึกว่าเรากดดัน กดดันกับทุกๆเรื่อง หรือเราแบกรับอะไรไว้บนบ่าหลายอย่าง แล้วมันทำให้เราคิดลบ วิตกกังวลกับสิ่งต่างๆ ไปก่อนล่วงหน้า เรื่องบางเรื่องอาจจะเจออยู่ แต่เรื่องบางเรื่องอาจจะยังไม่เกิดขึ้น แต่มันก็มีผลต่อสภาวะจิตใจ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองให้มากกว่านี้ เวลามีปัญหาหรืออะไรเกิดขึ้น พร้อมที่จะยอมรับ แล้วพร้อมที่จะเผชิญหน้า อะไรแก้ไขได้แก้ไขไปก่อน อะไรทำได้ทำไปก่อน โชคดีก็คือยังมีราชินีถือดาบ และยังมีราชินีพระจันทร์เข้ามาช่วย มีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลในทางลับ จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ในกรณีที่คุณทำอะไรไม่ได้มาก อาจจะมีคนทำแทนหรือมีคนช่วย หรือในกรณีที่คุณไม่สามารถเลือก ไม่สามารถคิดหรือตัดสินใจอะไรได้ด้วยตนเอง อาจจะต้องมีที่ปรึกษาหรืออาจจะมีคนช่วยคิดช่วยตัดสินใจ ในกรณีคนตกงานว่างงานมีเกณฑ์ว่าจะถูกดอง มันเหมือนว่าเรียกสัมภาษณ์แล้วแต่เลื่อนประกาศผล หรือมันมีการเลื่อนเลื่อนเลื่อนอะไรบางอย่าง หรือมันทำอะไรไม่ได้นอกจากคำว่ารอรอรอ แต่ถามว่ามีเกณฑ์จะได้ข่าวดีไหม ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ หรือบางคนเนี่ยลาออกจากงานเก่า แต่ก็ยังลาออกไม่ได้เสียทีเดียว หรือ อาจจะต้องทำตามกฎ ทำตามกติกาของที่ทำงาน ก็เลยต้องอดทน ได้งานใหม่แล้วแหละ แต่ต้องอดทนอยู่ที่เก่าไปก่อน เพราะต้องรอเวลาให้มันครบสัญญาหรืออะไรก่อน อะไรประมาณเนี้ย หรือบางคนไปได้งานที่ใหม่ แต่งานที่ใหม่มันมีสองตัวเลือกเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจำเป็นต้องเลือก แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดี มันก็ดีพอๆกันหรืออะไรอย่างเงี้ย ช่วงเนี้ย Sixth Sense หรือลางสังหรณ์ก็สามารถช่วยได้ จะมีเรื่องของ Sixth Sense จะมีเรื่องของลางสังหรณ์แปลกๆ จะมีเรื่องของความฝันแปลกๆ อาจจะช่วยดลจิตดลใจแล้วช่วยประกอบการตัดสินใจสำหรับคนวันเสาร์ได้นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานโยกย้ายงานอ่ะ มันมีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นนะ แต่สำหรับใครที่วางแผนจะย้ายงานจะลาออกอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี ช่วงนี้อึดอัดหน่อย อดทนเอาละกันนะ ส่วนใครที่อยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ปริมาณงานล้นมือนะ ทำงานเยอะหักโหม ทำงานจนนิ้วล็อก ทำงานจนไม่มีเวลาพักผ่อน ทำงานจนไม่มีเวลากินข้าว แล้วมันรู้สึกอึดอัด ทำงานเยอะมาก แต่ก็ยังไม่เห็นผลงานสักที ทำงานเยอะมาก แต่ก็ไม่ได้เลื่อนขั้น ไม่ได้โปรโมทสักที อดทนอีกสักนิดนึงนะ สิบไม้เท้าเนี่ย ภาระล้นมือมาก การงานล้นมือล้นบ่า ค่อยๆสะสางเอาแล้วกัน อย่าทำงานเหมือนเป็นหนี้สิบล้าน ไม่ต้องทำงานหำรุ่งหำค่ำ ไม่ต้องทำงานแบบเอาเป็นเอาตายขนาดนั้น รู้ว่าคุณเป็นคนเก่ง บางครั้งคุณก็ไม่ไว้ใจใคร อยากทำด้วยตัวเอง อยากรับผิดชอบด้วยตัวเอง ไม่ชอบเอางานของตัวเองไปให้ใครหรืออะไรเงี้ย แต่อะไรที่เขาช่วยได้หรือมีคนมาแบ่งเบาได้ก็พยายามกระจายงานสักหน่อยนะคะ ก็หลักๆเนี่ยมันมีความตึงเครียดกับที่ทำงานแหละ อาจจะด้วยปริมาณงานเยอะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ากังวลใจด้วยไม่มีเวลาพักผ่อนด้วย ต่อให้เราเป็นคนมั่นใจขนาดไหน แต่บางทีเจองานหนักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราเครียดให้เรากดดันได้เหมือนกันนะ ช่วงนี้อารมณ์ร้อนนิดนึง หรือบางทีมันอยู่ในสภาวะอึดอัด อดทนสักนิดนึงละกัน ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วทุกๆอย่างจะดีขึ้น เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ แล้วที่สำคัญเนี่ยเดินทางสายกลาง ช่วงนี้อะไรมันอาจจะไม่ค่อยยุติธรรมสำหรับตัวเรา แต่บางทีเราก็อาจจะพูดไปมากไม่ได้ พูดมากก็อึดอัดใจ พูดมากก็ลำบากใจอีก พูดตรงพูดแรงไปก็มานั่งคิดนั่งเครียดกังวลในภายหลังอีก อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เข้าใจในเรื่องของการแบกรับ เข้าใจในเรื่องของความอึดอัดตรงนี้ แต่ก็เชื่อว่าไพ่ราชา และไอ้ไพ่ราชินีถือดาบเนี่ย มันจะทำให้คนวันเสาร์สามารถฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคไปได้ด้วยความรู้และความสามารถของตัวเองประกอบกับอาจจะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหรือแบ่งเบาภาระของคุณได้ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย ใครที่มีปัญหารักซ้อนซ่อนเงื่อน ใครตกอยู่ในสภาวะการเจ้าชู้นอกใจ ใครมีเรื่องของการนอกใจหรือเป็นเมียน้อย มีความรักในความลับ เป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้ ใครจับปลาสองมือ ใครที่มีความรักสองคน มันเหนื่อยนะ ความรักเนี่ย คนวันเสาร์ช่วงเนี้ย สัปดาห์นี้มันเหนื่อย คืออ่านไพ่เห็นแล้วยังเหนื่อยเลยอะ คือความรู้สึกอึดอัดกลืนไม่เข้าคายไม่ออก รักพี่เสียดายน้อง จะเลิกหรือจะเอายังไงดี จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ หรือจะเอายังไงหรือจะเลือกใคร ถามใจตัวเองดู ตอนนี้ถ้าดวงเรามันไม่ได้อยู่กับใครสักคนหนึ่งอะ ถ้าดวงแล้วแบบว่า ไม่เอาอะ ไม่เอาใครสักคนหนึ่งเลย ต่อให้มี ช้อยส์ ต่อให้มีตัวเลือก ไม่เอาใครสักคน ซ้ายก็ไม่เอา ขวาก็ไม่เอา เบอร์หนึ่งก็ไม่เอา เบอร์สองก็ไม่เอา อยู่คนเดียวก็ได้ สบายใจ หรือปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังอะ เรื่องของความรักอะ จบได้ก็จบซะ เรื่องของเราสองสามคน อะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นมานาน อะไรที่มันเป็นปัญหาเรื้อรังมานานอะ เลิกได้ก็เลิก จบได้ก็จบ สุดท้ายแล้วไม่เหลือใครก็ช่างมัน อยู่กับตัวเองแล้วเริ่มต้นใหม่ ส่วนคนที่มีคู่เนี่ย มันนั่นแหละ อย่างที่บอกอะ มันอึดอัด ส่วนคนโสด คนโสดมันเป็นสภาวะที่ว่าเก็บตัวอยู่เงียบๆ ยังไม่อยากมีใคร แต่ช่วงนี้ก็ดันมีเสน่ห์ แต่ไปมีเสน่ห์กับคนที่มีเจ้าของแล้ว อะไรแบบเนี้ย คือบางครั้งความรักช่วงนี้คนวันเสาร์ต้องช้ำใจนิดนึง มันเป็นเรื่องที่ปกปิดซ่อนเร้นพัวพัน มันมีเรื่องรักสามเศร้า มันมีเรื่องความวุ่นวายของคนหลายๆคนเข้ามาในความสัมพันธ์ คนโสดตอนนี้เก็บตัวเงียบๆอยู่คนเดียวไปก่อน ไปเก่งงานเก่งบริหารอะไรอย่างอื่นไปก่อน ยังไม่ต้องเอาตัวเองมาจมอยู่กับกองทุกข์ในเรื่องของความรัก เพราะถ้ามีเข้ามาเกรงว่าจะเจอคนที่มีเจ้าของ อันนี้คือคำเตือน ส่วนคนที่มีคู่ก็อย่างที่บอกไป เคลียร์ปัญหาให้จบซะ ท้ายที่สุดจำเป็นต้องอยู่คนเดียวก็ต้องยอมรับสภาพนั้นเนาะ ส่วนในเรื่องของเงิน การเงินหลายๆคนช่วงนี้ช็อตเหมือนกัน หรือบางครั้งก็รู้สึกว่าเฮ้ยเงินตึงมือนะ เครียดนะ กลัวหมุนเงินไม่ทัน เพราะว่าบางทีเนี่ยมัน มัน มันแบกรับอะไรไว้หลายๆอย่าง แล้วช่วงเนี้ยปลายเดือนแล้วอะ ค่าใช้จ่ายบินสารพัดบินมา ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นรายจ่ายมาเพียบ อาจจะมีเกณฑ์ชักหน้าไม่ถึงหลังบ้าง แต่ท้ายที่สุดคุณจะบริหารการเงินได้ด้วยดี ความมุ่งมั่น ความขยันของคุณนั่นแหละ จะทำให้คุณรอด ดวงน้ำพักน้ำแรงนะคะ ส่วนหนึ่ง แต่มันก็จะมีอะไรลับๆ มันก็จะมีคนช่วยเหลือส่วนหนึ่ง คนที่เป็นวันเสาร์เพศหญิงจะได้เปรียบมากหน่อย เพราะว่าเหมือนมีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือ มีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ บริหารการเงินให้ดีละกัน ใครที่มีเกณฑ์ว่าจะไปยุ่งเงินของใครให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกกล่าวหาเรื่องของเงินเงินทองทองละกัน พยายามให้รอบคอบอ่ะ ไพ่มันเป็นไพ่อึดอัดจังเลยอ่ะ สัปดาห์นี้อยากจะร้องไห้แทนคนวันเสาร์จังเลยอ่ะ ทำไมมันมีแต่ความหม่นหม่น มันมีแต่ความอึมครึมอ่ะ ทุกๆเรื่องมันเหมือนมีอะไรในใจไม่รู้อ่ะนะ มันเป็นอุปสรรค เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ราชินีถือดาบ เราจะต้องรอด เราจะต้องผ่านมันไปได้ การเงินบริหารให้ดี การงานจัดการให้ดี ความรักเคลียร์ให้จบแล้วทุกๆอย่างจะคลี่คลาย ส่วนสุขภาพระมัดระวังปวดหลังปวดไหล่ปวดบ่า ออฟฟิศซินโดรม ปวดต้นคอ ปวดท้ายทอย ปวดไหล่ ปวดกล้ามเนื้อ ระมัดระวังในเรื่องของการยกของหนัก อันนี้นะ ในเรื่องของร่างกายกล้ามเนื้อ ส่วนภายในเนี่ย ความเครียด ความดัน ไมเกรน เนื้องอก ซีสต์ หรือบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับช่องท้อง คุณผู้หญิงระมัดระวังมดลูกรังไข่ประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกติ ประจำเดือนมามากกว่าปกติ ปวดท้องเมนมากกว่าปกติ หรือบางคนเกี่ยวกับของเหลวภายในร่างกายเลือดลมนะ ผิดปกติไปตรวจไปเช็คไปหาหมอ ทำบุญเสริมดวงด้วยการที่บูชาองค์พระแม่ลักษมีเสริมดวง หรือใครที่บูชาเทพเจ้าจีนน่ะ อาจจะต้องถือศีลกินเจเลยนะ พระโพธิสัตว์กวนอิมก็ได้ เจ้าแม่ทับทิมก็ได้ ขอพรท่าน แล้วก็ปล่อยปลา ปล่อยปลาให้ชีวิตสักหน่อยหนึ่ง ช่วงเนี้ยอะไรที่มันติดขัด อะไรที่มันอึดอัดใจ ปล่อยไปซะ ให้ชีวิตไปซะ อุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจองเวรเราอยู่ณขณะนี้ อะไรที่มันอึดอัด อะไรที่มันติดขัด ขอให้ขจัดปัดเป่าแล้วก็ปลดปล่อยนะ ถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักแชท Facebook Somma พยากรณ์นะคะ สัปดาห์นี้พูดอย่างเดียวว่าเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่วันที่เกิดวันเสาร์ เข้าใจในความเครียด เข้าใจในความอึดอัดทุกอย่าง แล้วก็อธิษฐานเอาใจช่วย ขอให้คนวันเสาร์ผ่านพ้นสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นี้ไปได้ด้วยดี ด้วยกำลังแรงกายและแรงใจและส้มม้าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคนวันเสาร์สู้ๆเนาะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ